X4 ชนะฉันเนี่ยทำไมนายเล่น X4 ชนะฉันเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะฉันชนะน่ะนายเอา X4 น่ะฉันชนะแล้วนายจะเอายังไงต่อ ฉันจะเลี้ยงขนมนายสักมื้อแล้วกันเย่เย่เย่ ไม่ไปซื้อขนมกัน ใช่เย่ นายเลี้ยงฉันนะโอ้โหแย่ขนมที่ฉันเพิ่งซื้อมาฉันก็ต้องไปของนายซื้อขนมแล้วเราจะไปไหนกันต่อดีบ้านเรามีขนมนี่นะซื้อกับหุ่นยนต์ไม่ได้เหรอ เล่นเข้ามาเล่นเข้ามาร้านเปิดแล้วขอซื้อขนมหน่อย นี่มันก็บ้านพวกเรานะเนี่ยนายก็ไปซื้อสิ ก็ว่าอย่างนั้น อือฮึ ใช่มาซื้อขนมนี่บ้านเราอ่ะมีทั้งอย่างเลยล่ะบ้านเรามีทั้งขนม ขนมขนม ห้องขังคุกมีสิ่งที่ต้องการทุกอย่างเลย เยี่ยมนะเนี่ยแต่ฉันต้องเลี้ยงใช้ตังค์ของฉันอ่ะ อร่อยจังเลยนายลองกินสิขอบคุณมากเลยนะ ตัดมาทางห้อง <laughs> ทำไม <laughs> นี่นายหัวเราะหรือนายร้องไห้เนี่ยพวก ไม่รู้ <laughs> จากคลิปที่แล้วยังร้องไห้ไม่จบอีกก่อนเนี่ยรู้ไหมร้องไห้มาทั้งชาติทั้งเมื่อตอนนี้ก็ถึงเวลากินข้าวแล้วพวกนายมากินข้าวกันไม่กิน <laughs> ไม่กิน กินสิ ถึงร้านชาบูจะปิดพวกเราก็จะไม่กินข้าวจนกว่าเราจะตายไปพร้อมกับมันนั่นแหละ นายคิดจะฆ่าตัวตายไปดีเลยนะพวกเราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว ไม่ จะขึ้นสวรรค์ไม่ขึ้นทำไมเดี๋ยวก็ตกนรกอ่ะไม่ได้ขึ้นนรกนะจะไปตกสวรรค์ได้บ้าอะไร พวกเรากินข้าวกัน X4 นะ ด็อกเตอร์กล้วยทำการทดลองทำการทดลองด็อกเตอร์กล้วยทำอะไรอยู่เหรือ รู้ไหมช่วงนี้มันกำลังเศร้ากันอยู่ด้วยเศร้าอะไร พวกช่องเรายังไม่ตลกอะไรมากเลย เดี๋ยวขึ้นไปบนดีกว่า ว่าแก๊งพวกเราทำอะไรอ้าวว่าไง ว่าไงพวกเรากำลังเล่นพนันกันอยู่เลย พนันคืออะไรยือ พนันก็คือ การใช้ตังไง ฉันกำลังเริ่มเล่นพนันเลยนายมาเล่นด้วยไหม เอาที่แท้เล่นพนันมันก็อย่างนี้นี่เอง เล่นพนันมันง่ายชะมัดเลย เล่นพนันง่ายง่ายเล่นพนันมันง่ายง่ายเนาะ เนาะเพื่อนอือฮึอือฮึใช่ครับ ง่ายชะมัดเลย เฮ้ยพวกนายเล่นอะไรกันอยู่อะเขาอยากขอลองเล่นด้วย เล่นพนันแต่เดี๋ยวตำรวจก็มาจับหรอก ฉันเป็นตำรวจ ใช่ฉันเป็นตำรวจฉันก็เป็นตำรวจฉันก็เป็นตำรวจพวกตำรวจมาเล่นไพ่กันด้วยเหรอ ก็ใช่ไงก็มีแต่หมูฉันคนเดียว สุดยอดเลยตำรวจเขาเรียกไพ่เล่นไพ่กันด้วยหรือ ผมสังเกตดูแล้ว ฉันสังเกตดูแล้วมันเป็นของปลอม เออใช่มันเป็นของปลอม ขอบคุณมากเลยนะนุ้ยแวแทกถ้าไม่รู้แล้วก็ฉันจะมาแล้วนายเล่นยังไงอ่ะ ก็เล่นแบบอูโน่ไงนายจะมาเล่นกันด้วยไหมอูโน่อ่ะเราก็ไม่มีไพ่อูโน่ ก็มาซื้อของฉันสิฉันเป็นร้านค้านะเออมาซื้อก็ได้พวกเราไปซื้อกันเออเอาไพ่มาเล่นทำไมเนี่ยโอ้ยก็นึกว่าเล่นไพ่กันอยู่เนาะเป็นตำรวจด้วย แล้วสองคนนั้นหายไปไหนล่ะ อยู่ กลับรถมาดูซิว่าร้านชาบูเป็นยังไงมันก็ปิดเละๆแบบนี้แหละเพื่อน มันจะเป็นอย่างนี้ไปมากไม่ได้นะ มันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนงั้นเฮ้ยเราก็ไปแบบนี้ดิ โทรหาเขาดิ เอ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ขอยืมเอ็กโฟนหน่อยเจ้ากล้วยหน้าเหลืองจะทำอะไรเหรอ ฉันจะโทรหา ได้โทรหาใครเหรอตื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 อเร็วเข้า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 ตือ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  สวัสดีครับร้านชาบูเออเบอรี่ครับตอนนี้ปิดอยู่นะครับไม่ทราบว่าท่านจะมาทำอะไร ผมขอสมัครเป็น อาสาสมัครให้คุณเปิดร้านต่อเดี๋ยวนี้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วครับ มันได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ได้เราบ้าไปแล้ว อ๋ออย่างนี้นี่เอง เรื่องอย่างนี้ร้านเราขาดทุนมากเลยนะแต่มาแมนมันเป็น5 ดาวผมไม่ได้ให้ดาวมันด้วยเห็นมันเป็น5 ดาวหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วเวียนหัวโอ้ยเวียนหัวเวียนหัวทำอะไรกันอยู่ แล้วมาเล่นเอ็กโฟนกันแล้วเอ็กโฟนหายไปไหนอ่ะไม่ก็เอ็กโฟนฉันให้เจ้านั่นคุยกับโทรไม่รู้ตะคอกเสียงดังเสียงดังพูดตะคอกเสียงดังไปแล้วยังไงล่ะยังไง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 เอ๊ะ อย่างนี้นี่เองครับโอ้ย ต้องมีวิธีอื่น ผมขอเป็นอาสาสมัครเยี่ยม เยี่ยมเลยเป็นอาสาสมัครอะดีแล้วเดี๋ยวฉันไปเป็นด้วยนะ ดีดีดีเลย ฉันจะเป็นคนช่วยนายเอง แล้ว ฉันเหมือนฉันเคยกินร้านชาบูอะไรนะ เอาที่มันเป็นเหลี่ยมๆแล้วมันเหมือนเนื้อย่างอะไรพวกเนี้ย นั่นแหละร้านที่นายบอกมันอร่อยไหมอร่อยสิ อร่อยใช่ไหม นั่นแหละคือร้านที่ฉันกำลังตามหาเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะช่วยเหลือนายเองนะร้านสมัครร้านก็ได้เปิดอีกครั้งหนึ่งร้านเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วเย้กินข้าวที่นั่นข้าวเที่ยงข้าวเย็นกินที่นั่นอยู่ และตอนนี้เราก็ย้ายแล้วก็เอา บ้านของพวกเราก็สามารถเป็นบ้านลอยฟ้าเราก็เลย ขับบ้านลอยฟ้าไปที่ใกล้ข้างร้านชาบูนั้นและร้านชาบูนั้นก็ได้อยู่ต่อนิทานเรื่องนี้สอนได้รู้ว่า นิทานเรื่องนี้สอนได้รู้ว่าแม้จะทุกข์หรือ ร้านอะไรแม้จะทุกข์หรืออันนั้นห้ามเจ๊งเด็ดขาดโอเคไหมครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิทานหลังนี้ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ช่วยเปิดเออเบอรี่รางวัลครั้งนี้คือ แก๊ง Bananaanddino คุณทำคลิปหรือเปล่าครับ ทำคลิปอยู่แล้ว โอเค ขอให้ถึงล้าน sub ไวๆนะครับ เป็นความคิดที่เยี่ยมมากๆเลย ขอบคุณมากจ้านะครับ ดีดีดีนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ด้วยนะครับ จะมีน้องๆนะครับ ถ้าใครกำลังเปิดร้านกาแฟอยู่นะครับ แล้วกำลังจะเจ๊งนะครับ บอกพ่อแม่เลยครับว่าอย่านะนิทานเรื่องนี้เขาสอนให้รู้ว่า แล้วก็เปิดนิทานนี้ให้ฟัง แล้วก็บอกว่านิทานเรื่องนี้เขาสอนให้รู้ว่า แม้จะเจ๊ง แม้จะทุกข์หรือมีคนน้อย แต่อย่างน้อยก็ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนช่องของพวกเรา อย่าลืมนะครับ เวลาที่พ่อแม่กำลังจะปิดร้านอะไร หรือมันจะเจ๊ง ต้องเอาคลิปนี้ให้พ่อแม่ได้ดูด้วยนะครับนะครับไหมครับ น้องๆหนูๆอร่อยอร่อย